สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมนี้กันค่ะ ที่ชื่อว่า Me Want Cookies นี่เวลาเล่นต้องพูดชื่อเกมด้วยนะ เกมนี้ชื่อเกมน่ารักมากเลย ตัวนี้จะเป็นเกมที่แบบธีมเกมคือเราจะเป็น monster แข่งกันกินขนมหวานในขนมหวานในเกมนี้จะมีหลายอย่าง เราจะแบบทอยเต๋าแล้วก็จะแบบว่ามันจะมีเหมือนแบบเป็นเขาวงกตให้เรามองตึ๊ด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 ว่าปลายทางเราจะต้องไปอันไหนแล้วก็ต้องหยิบให้ไวอะไรเงี้ย เกมเล่นง่ายมากค่ะ ตัวนี้แนะนำตั้งแต่อายุห้าขวบขึ้นไปเล่นได้ สองถึงห้า คนใช้เวลาเล่นประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ เริ่มเกมเนี่ยเราก็จะได้เป็น monster คนละหนึ่งตัว ซึ่งในเกมนี้ก็คือเราจะบอกว่าเราจะเป็น monster ซึ่งจะแข่งกันมากินขนมหวาน ซึ่งในขนมหวานในเกมเนี่ยมันก็จะมีพวกคุกกี้ คัพเค้ก โดนัท ไอศครีม เค้กวานิลา แล้วก็สตรอเบอรี่ชีสเค้ก ใครกิน ห้า ชิ้นครบก่อนก็จะชนะไปอ่ะโดยที่การ์ดตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดพวกขนมหวานต่างๆ จริงๆเอ่อแล้วตรงนี้เราก็จะเปิดสามใบ นะสอง สาม เอาอันง่ายก่อน ตึ๊บ อ่ะสามใบ โดยกติกาการเล่นค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าเอาฝั่งอันด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นบัตรอันแรกเสมอ เพราะนั้นเราก็จะทอยใครก็ได้ทอย สมมติทอยออกมาปุ๊บ แล้วมันออกมาเป็นรูปคุกกี้ เราก็ต้องมองไล่จากแผ่นเนี้ยมาถึงแผ่นเนี้ยว่าอย่างเช่นสมมติว่ามันเป็นเริ่มที่คุกกี้ใช่ไหม เราก็ต้องไล่ตึ๊ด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 อ่ะมันมาจบที่วานิลาชีสเค้ก แผ่นที่สองตึ๊ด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 มาจบที่สตรอเบอรี่ชีสเค้ก แผ่นที่สามตึ๊ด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 มาจบที่วานิลาชีสเค้ก เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตัวนี้ไอ้วานิลาเค้กวานิลาคือใครหยิบได้ก่อนอ่ะก็จะได้ก็จะเป็นคนที่เร็วที่สุดก็จะได้กินเค้กชิ้นนั้นไป ซึ่งสมมติว่าหญิงเร็วสุดหญิงก็จะได้การ์ดใบนี้ไปแล้วก็พลิกแง่ได้กินไอศครีม เราก็จะ วางไว้ใต้ monster ของเรา และการ์ดใบนี้ก็ก็จะเลื่อนมาแล้วเราก็จะเปิดการ์ดใบใหม่ เนี่ยใครครบก่อนห้าชิ้นก็จะชนะไปอ่ะโอเคอ่ะไงให้ปาล์มเป็นคนทอยอ่ะนี่หญิงเอาออกก่อน
เอาเลยนะคะ
ไอศครีม ไอศครีม
เหรอ
ใช่ไหม
ใช่
นี่ไงก็อันนี้ไอศครีมใช่ไหมมาผึ่งปุ๊บเป็นชีสเค้กชีสเค้กมาที่คัพเค้กคัพเค้กมาที่ไอศครีม ฮ่าฮ่าหญิงก็จะได้อันนี้ไป ปึ๊บ เนี่ยได้กินไอศครีมหนึ่งอันอ่ะแล้วก็เราก็เลื่อนมา
อ่ะเลื่อน
อ่ะ ปึ๊บ
แล้วนี่ใครทอยอ่ะพี่
ก็จริงๆสลับกันใช่อ่ะก็เป็นพี่ทอย
อ๋อโอเค
ตึ๊ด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 
นี่
เฮ้ย
ถูกไหมล่ะ
เออถูกได้เป็นโดนัทหนึ่งตาเรามีโอกาสแบบคว้าขนมหวานได้แค่ครั้งเดียวนะคือถ้าหยิบผิดก็คือหมดโอกาสเลยโอเคไอ้ปาล์มได้โดนัทไป
โอเค มาฮะ
อ่
ได้กินสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ใช่จริงๆ ด้านหลังของการ์ดอะมันจะมี สอง แบบนะ ถ้าอันไหนที่เป็นดาวเนี่ย ก็คือจะเป็นแบบยาก อันนี้ที่เล่นเนี่ย อันนี้จะเป็นแบบง่ายหมดซึ่งจริงๆ
ง่าย
เราสามารถสุ่มมาเล่นได้เลย อย่างเช่นอันนี้นี่เป็นดาว เป็นดาวนี่จะให้ดู นี่มันจะแบบว่า
อือหือ
อื้อหือมันจะขยุกขยุยวกวนมึนงงมาก
วกวน
อ่ะมาตามทอย
อ่ะปามทอย
อื้อหือ ไม่ใช่อันนี้ พี่ว่าอันนี้ พี่ว่าชีสเค้ก
อ่ะไล่เลย
อ่ะไล่เลย อันนี้นะ
จากสตรอเบอรี่ชีสเค้กมา
สตรอเบอรี่ชีสตึ๊ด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 
มาที่ไอศครีม
อ่ะพี่ว่าพี่ผิดแล้วล่ะ
<laughs> แล้วก็ไอศครีมไปคัพเค้ก
ไอศครีมไปคัพเค้กคัพเค้กไปคุกกี้
คัพเค้กมาคุกกี้
โอเค
ได้กินคัพเค้กค่ะสองแล้วนะคะ
อ่ะไล่มาไล่มาอ่ะมาหอยอันเอ้ย
อ่ะอ่ะ
เราเล่นแบบยากสามอันเลยดีกว่า
ฮะจริงเหรอโอเค
เอ้ย ระดับเราแล้ว ไหนขอเปลี่ยนเป็นแบบไหนลองให้ดู นี่เป็นซูเปอร์สตาร์สามอัน
อืมอืม
แค่เห็นตาลายแล้ว
อ่ะพี่หญิงทอยค่ะ
โอ้โห ไหนอะ
ไอศครีมนี่ไงใช่
ใช่หรอ เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีแป๊บนึงให้พี่โอกาสเฮ้ย พี่ว่านี้
อ่ะไล่
พี่ว่าอะไรคะ
เริ่มจากไอศครีมปึ๊บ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 คัพเค้ก
ไอศครีม โอ้ยโอ้ย พี่ว่าพี่ผิดตั้งแต่อันแรกเลย โอ้ยเมื่อกี้พี่ไล่ผิดแล้วพี่ไปเค้กวานิลาก่อน
แล้วก็คัพเค้กมาตึ๊ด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 คุกกี้
ตึ๊ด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 คุกกี้
แล้วก็คุกกี้ตึ๊ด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 ไอศครีมเย้
คุกกี้มาตึ๊ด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  มัน
มา
นี่อะไรเนี่ยสามจานละโอเคเนี่ยก็เข้าใจกติกาแล้วแล้วสิ
อุ้ยดูสิ โอเค ชนะค่ะ สามอันเองโอเค
โหก่อนเกมน่ารักมากเลยค่ะสำหรับเกมนี้ตัว Me Want Cookie ซึ่งแต่จริงๆมันมี variant นะสำหรับถ้าเล่นแบบสามคนขึ้นไปคือถ้าเราเล่นคนเยอะการ์ดที่เป็นใบสุดท้ายอะค่ะมันจะบอกว่าเราจะมี variant ก็คือจะเปิดเป็นหนีเป็นสองใบเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราแบบทอยลูกเต๋าปุ๊บเราไล่แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองพอแผ่นที่สามปุ๊บเนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะแยกไปทางไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบอาจจะมีเป็นขนมหวานสองชิ้นสมมติว่ามันอาจจะเป็นโดนัทกับคัพเค้กเพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบนั้นอาจจะมีคนที่ได้คะแนนสองคนแต่ว่าถ้ามันดันเป็นแค่ชิ้นเดียวมันเป็นชิ้นเดียวกันอย่างเช่นเป็นโดนัททั้งคู่เพราะฉะนั้นคนที่ไวกว่าก็จะได้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในกติกาการเล่นหลายคนเล่นแบบนี้ก็จะแบบว่าโอ๊ยมันแบบมันจะแบบมีทางเลือกเราจะอุ้ยเลี้ยวไปทางไหนเกิดทางที่เราเลี้ยวแล้วแบบมันไม่คนไปกับเราเลยแล้วก็จะชิลมากเราจะค่อยๆแบบไล่ไปในเกมนี้นี่ถ้าความยากนะเราต้องแบบว่าเก็บมือด้วยไม่ให้แบบว่าไม่ให้แบบว่าเอามือแบบเพราะว่าแบบบางทีอย่างอย่างหญิงเล่นนี้หญิงจะแบบตึ๊ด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 แอบมือเอามือตามแล้วมีการแบบโหดเก็บมือให้ทุกคนแบบว่าไล่ด้วยสายตาเองเกมเกมก็จะน่ารักนะคะค่ะเล่นหลายคนสนุกมากเลยตัวนี้สำหรับ Me Want Cookie ค่ะก็สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมติดตามเราได้นะคะใน YouTube ค่ะและเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราจะรีวิวเกมอะไรกันอย่าลืมติดตามชมนะคะ